ขอความสุขความเจริญ จงมีแก่ท่านผู้ชมทุกท่าน ท่านทั้งหลายก็คงจะเคยได้ยินคำว่า นิมิตตังสาธุรูปนังกตัญญูกตเวทิตา แปลว่า ความกตัญญูกตเวที เป็นเครื่องหมายของคนดี เพราะฉะนั้น ถ้าเราจะดูว่า ใครเป็นคนดีจริงหรือเปล่า ก็ต้องดูที่ความกตัญญูกตเวที ซึ่งมีความหมายสองประการ คำว่ากตัญญูก็คือรู้คุณ คำว่ากตเวทีก็ตอบแทนคุณ ดังนั้นใครก็แล้วแต่ เป็นผู้ที่รู้คุณว่าใครมีคุณกับตัวเอง อย่างนั้น แล้วก็รู้ว่าคนที่มีคุณต่อตัวเองนั้น และเราได้ตอบแทนเขา ถ้าอย่างนี้เรียกว่าคนนั้นมีเครื่องหมายของคนดี และคนดีนี้ท่านบอกว่า คนที่มีความกตัญญูนั้นน่ะ ตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้ จะไปแห่งใดก็มีแต่ความเจริญรุ่งเรือง ตรงกันข้ามคนเนรคุณ คนเนรคุณนั้น จะอยู่ที่ไหน ก็เกิดความทุกข์ความเดือดร้อน จะอยู่ที่ไหน ก็จะทำให้เกิดความวุ่นวายในที่แห่งนั้น ความกตัญญูกตเวที จึงเป็น เครื่องหมายของคนดีและก็ เป็นการบ่งบอกว่า ใครที่มีความกตัญญูกตเวทีนั้น จะต้องพบกับความเจริญ ในมงคลสูตรท่านก็จึงกล่าวว่า ผู้ที่มีความกตัญญูกตเวทีนั้นเป็นมงคลอันสูงสุด บุคคลที่มีความกตัญญูก็คือรู้คุณบุคคล ที่มีคุณต่อเรานั้นมีมากมาย เราก็ต้องตอบแทนบุคคลเหล่านั้น ตามฐานะตามโอกาสต่างๆอย่างเช่น ลูก ตอบแทนพ่อแม่ ตอบแทนคุณครู ตอบแทน ผู้ที่มีพระคุณต่อตัวเอง ประชาชน รู้คุณของ พระราชาพระมหากษัตริย์ ตอบแทนคุณของ พระราชาพระมหากษัตริย์ ประชาชน รู้คุณของประเทศชาติ ตอบแทนคุณของประเทศชาติ ในชีวิตของเรา มีสิ่งที่มีคุณต่อเรามากมาย อย่างเช่นธรรมชาติ แม่น้ำป่าไม้ต่างๆเรารู้คุณของ แม่น้ำของป่าไม้ เราไม่ทำลาย เราก็ไม่ทุกข์ไม่เดือดร้อน เพราะสิ่งแวดล้อมเหล่านั้น เพราะฉะนั้นการที่เรา มีความกตัญญูต่อสิ่งเหล่านี้ต่อบุคคลเหล่านี้แหละ จะส่งเสริมให้เรามีความ เจริญมั่นคง โดยเฉพาะอย่างยิ่ง พ่อแม่ เป็นผู้ที่มีพระคุณต่อเราอันดับหนึ่ง คนทุกคนในโลกนี้แหละ ไม่ว่าชาติไหน พ่อแม่นั้นถือว่าเป็นบุคคลที่มีคุณต่อเรา เราก็ต้องตอบแทนคุณของพ่อแม่ เรียกว่าท่านเลี้ยงเรามา เราก็เลี้ยงท่านตอบ ช่วยกิจการงานของท่าน เลี้ยงทั้งกายและก็ใจ เลี้ยงกายก็คือดูแลเรื่องกาย เรื่องปัจจัยสี่ให้กับพ่อแม่ เลี้ยงใจก็คือ เอาใจใส่ดูแลให้ท่านสบายใจ ไม่ให้พ่อแม่ท่านกลุ้มใจเสียใจ เดือดร้อนใจเพราะการกระทำของเรา เราตอบแทน พระศาสนา เราแต่ตอบแทนพระศาสนาก็คือทนุบำรุงส่งเสริมการศึกษาการปฏิบัติธรรม อุปถัมภ์พระสงฆ์องค์เจ้า เพราะถ้าเราไม่อุปถัมภ์ท่านขาดแคลน ท่านก็ไม่มี กำลังที่จะ มาสั่งสอน มาแนะนำ ให้กับประชาชนทั่วไป เรามีความกตัญญู ต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ เพราะประเทศชาติของเรานั้น อยู่ได้ทุกวันนี้ก็เพราะ สถาบันพระมหากษัตริย์ ที่หล่อหลอมดวงใจของคนในชาติ สร้างชาติสร้างบ้านเมืองขึ้นมาได้ หลายชั่วอายุคนหลายรุ่น ก็เพราะมีผู้นำมีพระมหากษัตริย์ที่ทรงทศพิธราชธรรม ได้สร้างเมืองให้มีความเจริญรุ่งเรืองเราก็แสดงออกถึง ความกตัญญูด้วยมีความจงรักภักดี ต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ นำพระบรมราโชวาทของพระองค์ ที่ได้ประทานในโอกาสต่างๆมาประพฤติปฏิบัติ ทำอย่างนี้ก็ถือว่าเป็นคนมีความกตัญญูกตเวที เรามีความกตัญญูกตเวที ต่อ สิ่งแวดล้อมต่อธรรมชาติ แม่น้ำลำคลองป่าไม้ต่างๆ ถ้าเรามีความกตัญญู รู้คุณและตอบแทนด้วยการช่วยกันดูแลรักษา เราก็จะมีน้ำมีธรรมชาติที่ใช้ก็ จะไม่เกิดมลพิษเราก็จะไม่เดือดร้อน แต่ตรงกันข้ามถ้าเราไม่ได้ดูแล เหมือนปัจจุบันบางแห่ง เราทำลายธรรมชาติ ธรรมชาติก็กลับมาทำลายเรา เพราะนั้นบุคคลที่มีความกตัญญูต่อสิ่งที่มีคุณ ซึ่งมีมากมายแต่ที่ได้กล่าว เป็นตัวอย่างเล็กๆน้อยๆว่าบุคคลเหล่านี้สิ่งเหล่านี้มีคุณต่อเรา ทุกยุคทุกสมัย คนที่มีความกตัญญูกตเวที ก็จะมีความเจริญรุ่งเรือง ในประเทศจีนในยุคสมัยสามก๊ก ก็มีบัณฑิตเด็กหนุ่มคนหนึ่ง ที่เก่ง และเป็นที่เชื่อถือของคนในหมู่บ้าน นอกจากเก่งมีความรู้ความสามารถ เขาก็ยังมีความกตัญญูกตเวที ก็มีอยู่ครั้งหนึ่ง เจ้าเมืองก็บอกให้ทุกหมู่บ้าน ให้ส่งตัวแทนไปกินงานเลี้ยง นะ ก็ปรากฏว่าหมู่บ้านแห่งนี้ก็หนุ่มน้อยคนนี้เป็นบัณฑิต นะมีความรู้ นะผู้ใหญ่บ้านผู้นำหมู่บ้าน ก็จึงบอกว่า ในหมู่บ้านของเราไม่มีใครที่มีความรู้มีเธอนี่แหละ แต่เด็กหนุ่มคนนี้ก็บอกว่า ขอบคุณ ที่สนับสนุนส่งเสริมแต่ไปไม่ได้ เพราะแม่ที่แก่เฒ่าอยู่ ถ้าไปแล้วใครจะดูแลเป็นห่วงแม่แม่ก็ไม่ค่อยสบาย เจ็บเจ็บออดออดแอดแอด ผู้นำหมู่บ้านก็จึงบอกไม่เป็นไร เราจะช่วยดูแลให้ พอแม่ได้ทราบก็บอกว่าต้องไป เขาเชื่อแม่ พอแม่บอกว่าต้องไป ก็จึงไป เมื่อไปถึงงานเลี้ยง คนอื่นเขาก็เฮฮาสนุกสนาน กินเลี้ยงอย่างมีความสุขแต่เด็กหนุ่มคนนี้ กินไม่ค่อยได้ ห่วงแต่ผู้เป็นแม่ นะก็พอดีเขาเอาส้มอะไรมา ให้ ปรากฏกินกันเสร็จแล้ว เด็กหนุ่มนี่ก็กินนิดหนึ่ง ก็รู้สึกรสชาติดีก็คิดถึงแม่ ก็จึงบอกว่า เราจะต้อง เอาส้มไปฝากแม่ ก็จึงเอาส้มแต่ไม่มีกระเป๋าไม่มีถุงอะไรไปก็เลยเอา ส้ม ใส่ที่ แขนเสื้อ ใส่ที่แขนเสื้อเอาไว้ ปุ๊บก็คิดถึงแต่แม่พองานเลิก ก็จึงไปลาเจ้าเมือง พอไปลาเจ้าเมืองก็ทำความเคารพ โค้งแต่ว่าก็ไม่ค่อยย่อ มือเท่าไหร่เพราะกลัวส้ม ที่อยู่ในแขนเสื้อจะหล่น แล้วก็มี คนเขาบอกอ้าวอาจารย์นมทำไมไม่แสดงความเคารพให้ถูกก็เลย จับ ศีรษะเขาให้ก้มแล้วก็แขน ก็เลยหย่อนลงมา ส้มก็หล่นลงมา พอส้มหล่นลงมาปุ๊บเอาก็มีคนตำหนิเอ้าไหนบอกเป็นบัณฑิตเป็นคนมีเฉลียวฉลาดแต่ทำไมเป็นคนขี้ขโมย เด็กหนุ่มคนนี้ก็ร้องไห้ เมื่อร้องไห้ คนที่กล่าวก็บอกเอ้า พูดแค่นี้ก็ร้องไห้แล้วทำไมอ่อนแออย่างนี้ เด็กหนุ่มจึงตอบขึ้นว่าที่ร้องไห้ไม่ได้อ่อนแอ แต่เสียใจ ที่ท่านพูดตำหนิเราว่าเป็นคนขี้ขโมย ซึ่งถ้าหากว่า ถูกตำหนิอย่างนี้คำนี้ไปถึง หูของแม่แม่จะเสียใจ ว่าเราเป็นคนขี้ขโมยจริงๆเราไม่ได้ขี้ขโมย ส้มสองลูกเนี้ย ในโต๊ะอาหารกินกันไม่หมด เราเสียดายและคิดถึงแม่ จะได้เอาส้มเนี้ยไปให้แม่ ซึ่งเจ้าเมืองก็ได้ยินดังนั้นก็ประทับใจ ในคำตอบโต้ของ หนุ่มบัณฑิตผู้นี้ ก็จึงเขียนที่อยู่อะไรไว้ให้และยกย่อง ว่า เป็นคนที่มีความกตัญญูกตเวทีต่อแม่ แล้วก็บอกให้เจ้าหน้าที่ ไปเอาตะกร้าใส่ผลไม้ ใส่ส้มมาเยอะๆบอกเอาไปฝากแม่ด้วย ชายหนุ่มคนนี้ก็ขอบคุณ เจ้าเมืองก็บอกว่า เมื่อจบแล้ว พร้อมถ้าพร้อมที่จะทำงานรับราชการ ก็ขอให้มา แล้วก็ เอาที่อยู่ลายเซ็นไปให้ เด็กหนุ่มคนนี้ก็ขอบคุณ ก็กลับมา ที่บ้าน แล้วก็ได้เอาส้ม มาให้แม่มาฝากแม่ บอกว่าเจ้าเมือง ได้ฝากเอามาให้ และแม่ก็ดีใจ และต่อมาภายหลัง เมื่อเรียนจบอะไรพร้อมแล้ว เด็กหนุ่มคนนี้ ก็เข้าไปสมัครงาน ที่ในเมืองหลวงในเจ้าเมืองก็รับเอาไว้ ที่เป็นเช่นนี้ก็เพราะว่า เขามีความกตัญญูกตเวที ต่อแม่ เพราะนั้นทุกยุคทุกสมัย ไม่ว่าใครก็แล้วแต่ ถ้าเป็นคนที่มีความกตัญญูกตเวที บุคคลนั้น ก็จะพบแต่ความสุขความเจริญ ท่านทั้งหลาย ความกตัญญูกตเวทีนั้น ถ้าใครมีคนนั้น ก็เป็นคนดี 100% ขอความสุขความเจริญจงมีแก่ท่านผู้ชมทุกท่าน คนที่ จะมีความสุขก็ต้องมีงาน เราเรียกว่า ถ้ามีงาน ก็มีความสุข แต่งานที่จะทำให้มีความสุข ก็จะต้องเป็นงานที่ ถูกต้อง เป็นงานที่ ทำแล้ว ตัวเองไม่เดือดร้อน คนอื่นไม่เดือดร้อน เป็นงานที่ ไม่เบียดเบียนตัวเอง ไม่เบียดเบียนคนอื่น ท่านจึงบอกว่า เป็นงานที่ไม่มีโทษ งานไม่มีโทษจะก่อให้เกิดความสุข งานที่ไม่มีโทษเป็นงานอย่างไร ก็คืองานที่ไม่ผิดกฎหมาย ไม่ผิดศีล ไม่ผิดธรรม งานไหน ถ้าผิดกฎหมาย ผิดศีลผิดธรรม งานนั้นเป็นงานที่มีโทษ ก็จะทำให้เกิดความทุกข์ความเดือดร้อน ในภายหลัง เราจะเห็นได้ว่าในปัจจุบันนี้ มีคนบางทีก็ มีเงินมากมายก่ายกอง แต่ว่าเงินที่ได้มา หรือตำแหน่งที่ได้มา ทรัพย์สมที่ได้มา แต่ได้มาในทางที่ผิด เขาก็จะพบกับความทุกข์ความเดือดร้อนในเบื้องปลายของชีวิต เพราะนั้นเราก็ต้อง ทำงานให้ถูกต้อง อย่าให้ผิดกฎหมาย อย่าให้ผิดศีลอย่าให้ผิดธรรมอย่าให้ผิด กฎหมายอย่าให้ผิดประเพณี ถ้าทำอย่างนี้ท่านเรียกว่าเป็นงานที่ไม่มีตำหนิ งานที่ไม่มีตำหนิ ก็จะส่งผล ทำให้เกิดความสุข แต่ถ้าเป็นงานที่ผิดกฎหมายผิดศีลผิดธรรม ก็อาจจะดูเหมือนว่าจะให้ความสุขในเบื้องต้น แต่จะทำให้เกิดความทุกข์ในเบื้องปลาย เพราะฉะนั้น ก่อนที่จะทำงาน เราก็ต้อง ใคร่ครวญพิจารณาด้วยความรอบคอบว่าที่เราทำงานนั้นน่ะ ถูกต้องตามกฎหมายได้รับอนุญาตหรือเปล่า เป็นงานสีเทาหรือเปล่า แล้วก็พิจารณาไปอีกว่า งานที่ทำนั้นน่ะ ทางศาสนาห้ามไหม ทำแล้วผิดหลักคำสอนทางศาสนาหรือเปล่า และนอกจากนั้น ก็จะต้องพิจารณาว่า ไม่ผิด กฎหมาย ไม่ผิดคำสอนศาสนา และ งานนี้ ทำลายศิลปวัฒนธรรมประเพณีอันดีงามหรือเปล่า ก็ต้องพิจารณาด้วย และเมื่อพิจารณาดังนี้แล้ว ว่าไม่ผิดกฎหมายไม่ผิดศีลธรรมไม่ผิดประเพณีวัฒนธรรมอันดีงามเราก็ทำเพราะจริงๆแล้ว งานบนโลกใบนี้มีมากมายก่ายกอง มีหลายร้อยหลายพันอาชีพ เราสามารถที่จะหลีกเลี่ยง งานที่มีตำหนิได้ เพียงแต่เราใช้ สติปัญญาพิจารณาให้รอบคอบ แล้วก็ประกอบอาชีพการงานนั้นๆและการประกอบอาชีพการงานนั้นๆจะให้มีความสุขนั้น จะเกิดความสำเร็จได้ ก็ต้องอาศัยธรรมะ ที่ท่านเรียกว่า อิทธิบาทสี่ อิทธิบาทสี่ก็คือธรรมที่มีอิทธิฤทธิ์ ที่จะดลบันดาลให้เราประสบความสำเร็จ โดยที่ไม่ต้องไป บนบาน ไม่ต้องไปขอ แต่ต้องลงมือทำ นั่นก็คือว่า งานที่เราทำนั้นจะต้องทำงานด้วยความรัก ด้วยความเต็มใจภาษาพระนั้นเรียกว่าฉันทะ พอใจรักใคร่ในการทำงาน ด้วยความ เต็มใจด้วยความสนุก มีความสุขในการทำงาน ต่อมาก็คือวิริยะ คือความขยัน เมื่อรักงานแล้วก็ต้องขยันหมั่นเพียร หนักเอาเบาสู้ ไม่เกี่ยงงาน ทำด้วยความ วิริยะทำด้วยความอดทน ไม่ท้อแท้ไม่ท้อถอย เรียกว่าเป็นคนมีความกล้า กล้าสู้งาน ไม่กลัวร้อนไม่กลัวหนาว ไม่กลัวฝน จะมีอุปสรรคอะไรก็ต้องขยันทำไว้ ต่อมาก็คือจิตตะคือจิตตะคือเอาใจใส่ รับผิดชอบ งานที่ได้รับมอบหมาย แม้เราจะไม่ชอบแต่เมื่อรับงานมาแล้ว ก็ต้องทำ อย่างเต็มที่เอาใจใส่ มีความรอบคอบในการทำงาน ต่อมาก็คือวิมังสา ก็คือทำงานด้วยความรอบคอบใช้ปัญญาพิจารณา เมื่อเราทำงานแล้ว ก็มีการประเมินมีการวิจัย ว่ามีข้อบกพร่องอย่างไรแก้ไขอย่างไรอันไหนเป็นข้อดีก็รักษาไว้ มีการพัฒนามีการประเมิน ผลของงานอยู่ตลอด พัฒนางานให้เจริญยิ่งยิ่งขึ้นไป เมื่อเราทำงานด้วยหลัก ของ อิทธิบาทสี่ งานนั้นก็จะประสบความสำเร็จ แต่สิ่งที่จะ เป็นอุปสรรค ของการทำงานให้สำเร็จ สิ่งที่จะทำลายงานของเรานั้น ท่านเรียกว่าเป็นทางแห่งความเสื่อม ทางแห่งความหายนะ เราจะต้องเว้น ท่านเรียกว่าอบายมุข คือปากทางแห่งความเสื่อม ก็คือ สุรา นารี ภาชีกีฬาบัต สุราก็คือยาเสพติด การทำงานเราจะต้องเว้นไม่เกี่ยวข้องกับยาเสพติดทุกชนิด เพราะสิ่งเสพติดนั้นทำลายทั้งทรัพย์ ทำลายทั้งเวลาทำลายทั้งสุขภาพทำลายทั้งสติปัญญา เราจะต้องไม่เกี่ยวข้องกับสิ่งเสพติด นารี สุรานารีภาชีกีฬบัต นารีก็คือว่าเราจะต้องตั้งอยู่ในศีล ไม่เป็นคนที่หลายใจ มีความซื่อสัตย์ต่อคู่ครอง ภาษาสมัยนี้เราก็ไม่มีกิ๊กไม่เป็นคนหลายใจ นะซึ่งถ้าเรา เป็นคนที่เป็นคนเจ้าชู้ นะก็จะเป็นอุปสรรค ต่อการทำงานหลายอย่างบางทีไปหลง ไหลหรือบางทีจะต้อง ไป ขาดความซื่อสัตย์เพราะว่าจะต้องมาบำรุงบำเรอ นะ ผู้หญิงนะที่เป็นกิ๊กอะไรต่างๆค่าใช้จ่ายมันก็จะเพิ่มขึ้น ภาชีก็คือเพื่อน เพราะฉะนั้นการคบเพื่อนกัลยาณมิตรสำคัญ จะต้องคบคนดี ถ้าเราคบคนดีก็จะไปกำแพงกั้นสิ่งไม่ดี แต่ถ้าเราคบคนไม่ดีนั้น ก็จะนำพาเรานั้นไปสู่หายนะ นำเราไปเที่ยวเตร่ นำไปเล่นการพนันอะไรต่างๆนำไปในทางที่ไม่ดี ยามใดที่เรามีปัญหา ถ้าเรามีเพื่อนที่ดีเขาก็จะแนะนำช่วยแก้ไข ตักเตือนเรายามผิดพลาดเนี่ย ก็ต้อง มีเพื่อนที่ดีด้วย ท่านเรียกว่ามีกัลยาณมิตร ประการสุดท้ายเป็นอุปสรรค ที่จะทำให้การทำงานนั้น ล้มเหลว จะทำให้การทำงานมีปัญหาก็คือการพนัน เราเรียกกันว่าผีการพนัน เราต้องเว้นจากการพนันทุกชนิด ท่านเปรียบเทียบ อันตรายหรือโทษของการพนันว่า แม้ โจรปล้น10 ครั้ง ยังไม่น่ากลัว นะเท่ากับถูกไฟไหม้1 ครั้ง ไฟไหม้10 ครั้ง ยังไม่น่ากลัวเท่ากับเป็นทาสของการพนัน ทำไมถึงกล่าวเช่นนี้เพราะว่าโจรปล้น10 ครั้งนะก็ปล้นสิ่งของภายนอกไปเท่านั้นโฉนดอยู่ในธนาคารหรือที่ดินก็ยังอยู่นะ ถ้าไฟไหม้10 ครั้งไฟไหม้ก็สิ่งภายนอกเหมือนกันแต่โฉนดแต่ที่ดินอะไรก็ยังอยู่ บางทีมีประกันอะไรด้วย แต่ถ้าเป็นหนี้การพนันติดการพนันแล้ว ทรัพย์สมบัติ จะอยู่ในธนาคารจะอยู่ที่ไหน ก็ไม่เหลือหลอ ก็เอาไป ขายไปจำนองจำนำ หรือบางทีก็ไปกู้ มาเล่นการพนัน เมื่อเป็นทาสของการพนัน ก็ไม่อาจที่จะทำให้ทำงานมีความสุขแล้วก็มีความเจริญได้ เพราะฉะนั้น ถ้าหากว่าเราต้องการที่จะ ทำงานให้ประสบความสำเร็จ ทำงานให้มีความสุข ให้มีความเจริญก้าวหน้า สิ่งที่เราต้องระวังก็คือว่า พิจารณาก่อน งานที่ทำนั้น ต้องถูกต้องตามกฎหมาย ไม่ผิดศีลธรรม ไม่ผิดประเพณีอันดีงาม แล้วก็ใช้หลักธรรม อิทธิบาทสี่ ก็คือรัก เต็มใจที่จะทำงาน ทำงานด้วยความขยันหมั่นเพียร ทำงานด้วยความตั้งใจ และหมั่นพัฒนาศักยภาพ การทำงานของตัวเอง อย่างสม่ำเสมอ และสิ่งที่ต้อง หลีกเลี่ยง ก็คืออบายมุข คือทางแห่งความเสื่อม ก็คือ หลีกเลี่ยงจาก สิ่งเสพติด ไม่เป็นคนหลายใจ ให้รู้จักคบกับคนดี และ ไม่ยุ่งเกี่ยวกับการพนัน ถ้าเราปฏิบัติได้ดังนี้ เราก็จะประสบความสำเร็จ ในการทำหน้าที่การงาน ในการดำเนินชีวิต